โอ้ไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูด้วยเหรอ มามาดูเออ
ไหนดูตัวละครเองหน่อยดิ ขอดูตัวละด้านหน้า ไม่ดูตัวละครเองด้านหน้า โอ้ย นี่ ไหนดูดิอยู่ไหนนะอยู่ไหน ไหนอะ เดี๋ยว
เคยเห็นรูปภาพยังพี่ยังไม่เห็นรูปภาพเลยมาดูมาดูรูปกันมาดูมาดู มาดูเดิน อะไรเรื่องนี้ พี่ลองลงจากรถพี่ลองลงจากรถแล้วให้มันตก อืม
ไป เดี๋ยว
เออ
เอ้าเดี๋ยว ของ
รถไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หันไปดูหลัง
ดูด้านหลัง
หันหันหันเอ้ยเอ้ยหนึ่งสอง
อ่า
โอ้ย ว้า
อยู่นี่
อะไรกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ
มันได้
ไหนดูมองไม่เห็นเลยนี่
อืมอืมอืม มันอยู่ไหน
เดี๋ยวดูดิอยู่ไหนอะ อืม
ดูดูดิดูดูศพก่อน น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กๆนั่งที่เร็ว นับหนึ่ง สอง
ออกมาแล้ว
สาม สี่เดี๋ยวแป๊บนึงลูกนี้แล้วเดี๋ยวได้กลับแล้ว ตาต้ามาหาคุณหน่อยเร็วตาต้าขามาเร็ว
แอบในห้องก่อน
ตาต้า
หมูไหนหมูอ่ะ ดูหมูก่อน
จริงเหรอเก็บไว้ได้ไหม ไม่เป็นไรได้ไหม ใส่ในนี้ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อย
โอ้ย
มาจากไหนวะ
ถ้ามีเสียงดังปิดแล้วนะ เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ว่าจะทำกิจกรรมอะไร ดูอีกไหมถ้าไม่ดูปิดแล้วนะ
ดู
อ่ะดูถ้าดูอีกต้องเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ยจิม
ว้าว
น้องเงียบน้องเงียบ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  พี่พี่พี่นี้น้อง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เดี๋ยวทำอะไร อยู่ตรงนี้ใช่ไหม หนึ่งสองสามยกให้เธอ มาเกตาอันนี้เต เก นั่งบนไหล อามิกาตาปามาสู้ มันไป วินเกมิกิ อันนั้นมานากิอ่ะมิจิ ออนเด รสเต
ไม่ใช่กดตรงนี้
อัปปะ
มันใช้ได้ไหม
แอดทอนเออ
อัดทอ
มันเสียแล้วใช่ไหม
พูดไว้ช้าจังวะ
อ๋อนี่ได้เลยนะ อันไหน ตาต้าขา
ให้มันไกลก่อนแล้วหนูขับรถ
นับหนึ่งตาต้า
ตาต้ามานั่งที่แล้วค่ะ
พี่พี่พี่กินข้าวมาตาอามิอ่ะ
นี่อันนี้
เดี๋ยว มันอยู่ไหนอ่ะ ดูด้านหลังหน่อย เดี๋ยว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 
อะไร
ตาต้าดึงของเพื่อนขาดเหรอ
ตามมาเร็วจัง
ใครทำของเพื่อนขาด ใครทำตาต้า
ตามมาตามมา
ใครทำตาต้าทำเหรอ
มันมาแล้ว
ตาต้าทำทำไมลูก
พอมา
ฮะ ตาต้าทำทำไม
มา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 
อ้าวตาต้าอยากแกล้งเพื่อนเหรอ อ่าแล้วตาต้าไม่ขอเพื่อนดีๆเหรอ ขอเพื่อนไหมตาต้าขอ อ่าไปขอเพื่อนเหรอ
อ่าครูหยุดเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร
นี่นี่ครูนี่เสียงดัง
เสียงดังครูไม่ได้ยินเสียงบนจอเลยดูกันรู้เรื่องเหรอ ใช่ไหมครูได้ยินแค่เสียงข้างล่างอ่ะ ถ้ายังมีเสียงข้างล่างอยู่อีกครูก็จะปิดแล้วนะโอเคไหม
ตา ตาต้า
ถ้าดูการ์ตูนก็ไม่พูด
เสียงหัวเราะดัง พี่
เฮ้ย
พี่มันมา
เดี๋ยวครูตาตา
ตาต้า
พี่
ไม่น่ารักนะ สายฟ้าไปนั่งที่เร็ว ทำไมอ่ะสมุดเป็นยังไงอ่ะ
ตาต้ามาครูก่อน
ใครทำของสายฟ้าใครทำของ ตาต้า
ไปไหม ไปเหรอ
ตามมาใช่
ไหนอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ค่อยให้ออสเตรดู
เดี๋ยวเรือครั้งสุดท้าย
อ่ะเดี๋ยวครูซ่อมให้
เบาๆนะ
ต้องซ่อมถ้าไม่ซ่อมได้ไหม
อย่าเสียงดัง
ไม่ได้ วิถ้าติดคืนจ้าได้ปะ เดี๋ยวจะให้สมุดจามาตั้งก่อนเดี๋ยวครูติดคืน
เห็นอะไรสีชมพูไหมลูก
สมุดไหนสมุดสมุดตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวครูติดคืนจ้าให้
ไปนั่งที่เร็วสายฟ้า นายนั่งที่ตาตา
อ่ะแล้วก็ไปนั่งที่ก่อนมาเร็ว
ไหนหมูไปดูหมูเลยดิ
ขับรถไปเหรอ
ใจ ไม่ใช่
เดี๋ยวเราคุณครูแป๊บนึงคุณครู กำลังเตรียมของอยู่เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกัน เดี๋ยวคุณครูแปะให้นะโอเคไหม
โอ้
นั่งสมาธิเร็ว
โอ้ยนั่งสมาธิ
นายนั่งที่เรียบร้อยทุกคนนาย
เก็บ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 
น้องนาย